รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ของวุฒิสภาก็ทำงานแทนท่านสวอัสดาง เดี๋ยวก็สี่ห้าหกก็แล้วแต่ท่านรองประสาน ที่ผ่านมาสองเรียนผอจะเป็นผู้หญิงเนาะ
ค่ะเรียนท่านของคณะผู้บริหารนะคะคณะคุณครูและนักเรียนนะคะก็ ก่อนอื่นต้องขอกราบ นะคะท่านแรกเลยนะคะจะแนะนำให้นักเรียนได้รู้จักนะคะก็คือ ดรบางนะคะ ท่านที่สองนะคะพลตำรวจโท เศรษฐานนะคะเศรษฐาพรนะคะรองผู้กำกับสภ.บางศรีเมืองนะคะ และอีกท่านหนึ่งนะคะจากสภ.บางศรีเมือง ให้เป็นการเสียเวลานะคะวันนี้นะคะเราจะมีนักเรียนนะคะในการรับทุน
โอเคค่ะ ขอกล้องนี้หน่อยนะ
เข้าได้เข้ารับได้เลยนะคะก็จะมีนักเรียนชั้นระดับอนุบาลนะคะแล้วก็ระดับชั้นประถมศึกษา
โอเค โอเคครับเรียบร้อยครับ โอเคสวยงามครับผม
ก็คณะครูแล้วก็เด็กๆทุกคนนะครับก็ต้องกราบขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีที่ได้มามอบทุนการศึกษาให้กับเด็กๆถือได้ว่าเป็น สิ่งสำคัญที่จะให้เด็กเนี่ยได้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์แล้วก็พัฒนาคุณภาพการศึกษาต่อไป
แล้ว ครูอาจารย์ทุกท่านของโรงเรียนวัดเฉลิมนะฮะก็วันนี้ก็เป็น ครั้งที่สามแล้วที่ผมมามอบทุนให้กับโรงเรียนในเขตพื้นที่ของบางศรีเมืองนะฮะครั้งแรกก็ไปวัดแคในครั้งที่สองก็วัดพุทธิบาทบางโมดอันนี้เป็นแห่งที่สามนะฮะก็ เขตอัมพรนะท่านเป็นผู้กำกับส่วนของโรงพักบางศรีเมืองเรานะผมก็มีโครงการ จากการเลือกสรรหาจากทางโรงเรียนนะ ตรงไหนที่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอข้างหน้าก็ อาจจะมีการมอบให้ทุกปีนะท่านผอแล้วก็
ก็อื่นๆนะคะ
ก็ ประสานท่าน
ยังไงก็
รองสืบได้เลย
อย่างเดียวเลยนะคะก็คือทางท่านผู้ใหญ่ใจดีอยากให้นักเรียนนะคะตั้งใจเรียน
ยังไม่เรียกพี่เนมา ก็วัดกันนู่นเลย
นะคะนักเรียนก็
นะ ป้องกันฝุ่น พี เอ็ม ป้องกันฝุ่น พี เอ็ม ครับ อันนี้ชั้นอะไรคะ อ๋อ
ก็จะตามตามไทยสกุลหลัก
และอันนี้เรา มีการ ผมดรสิทธิศักดิ์ เจียวพงษ์พิพัฒน์นะฮะประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ กรรมาธิการการศึกษาและอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมของวุฒิสภานะฮะ วันนี้ก็มามอบทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนวัดเฉลิมพระเกียรตินะฮะจำนวนแปดทุนแล้วก็โครงการอาหารกลางวันอีกหนึ่งทุนนะฮะก็ต้องขอขอบคุณท่านพันตำรวจโทเศรษฐหารเศรษฐอากรนะที่ท่านเป็นสะพานบุญเชื่อมให้ทุกที่นะฮะวันนี้ที่วัดเฉลิมนี่ก็เป็น แห่งที่สามนะฮะซึ่งได้รับ การพิจารณาจากโรงเรียนแล้วก็ผอ.เรื่องเด็กนักเรียนเรียนดีแต่ขาดทุนทรัพย์ก็เลยได้มามอบ ก็ต้อง ดีใจกับเด็กๆทุกคนที่วันนี้ได้รับทุนไปทั่วหน้าแล้วก็ ก็ขอให้เด็กทุกคนตั้งใจเรียนเพราะว่าดูแล้วจากผู้ปกครองแล้วก็ค่อนข้างที่จะพอกินพอใช้การศึกษาเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเด็กนักเรียนถ้าคุณเรียนเก่งจบไปคุณสามารถ หางานทำได้ดีมันก็เป็นทุนชีวิตให้กับครอบครัวต่อไปอนาคตก็ต้องขอขอบคุณท่าน พันตำรวจโทเศรษฐหารเศรษฐอากรนะที่ท่านเป็นสะพานบุญเชื่อม ดูแลโรงเรียนในเขตพื้นที่ของตำบลบางศรีเมืองของเราซึ่ง โรงเรียนแห่งที่สี่ที่ห้าที่หกเดี๋ยวก็ต้องให้ท่านลองพิจารณาดูจาก โรงเรียนต่างๆในเขตพื้นที่บางศรีเมืองครับวันนี้ก็ยินดีทั่วหน้ากันนะครับขอบคุณครับ